สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Bualuck154 ก็มาอีกแล้วนะคะ ซึ่งส่วนมากช่องบัวลักนั้นก็จะมาคุยกับเรื่องของอาการปลดล็อกชีวิต หรือวิธีการต่างๆในการนำมาทำธุรกิจ แง่คิดข้อคิดหรือบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึง อาจจะเป็นเส้นผมบังภูเขาที่เรามองมันไม่เห็นบางทีเพียงแค่เล็กน้อย แต่เราไม่สามารถกลับมองมันได้ เป็นเปรียบเสมือนเส้นผมบังภูเขาอะไรแบบนี้เพียงแค่นิดๆหน่อยๆหรือเพียงเรามองข้ามบางสิ่งบางอย่างไป นั่นก็เรียกว่าการที่เราแบบมองแบบไม่ถูกไม่ต้อง แล้วก็เราก็ได้หนังสือมาจากของคุณอดัมนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของคุณอดัมที่แปลโดยนักเขียนไทยนะคะ จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยโดยคุณธีรธรจิระธนัยโรจน์แปลและก็อธิบายนะคะ เป็นหนังสือภาษาอังกฤษ Adam The Story of a Successful Businessman นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ว่าเส้นผมบังภูเขา เป็นเรื่องของคุณอดัมนะคะ ซึ่งต่อเนื่องกันมาจากคลิปก่อนๆนะคะ หลายเดือนผ่านไปนับจากแคมเปญขนมเค้กของคุณอดัมแล้วณบริษัทโฆษณาออสวันมีการประชุมสำคัญเกิดขึ้นระหว่างตัวแทนจากบริษัทมนาฮัชคอมพานีกับคุณออสวันประธานบริษัทและคุณฮาวแรน หัวหน้าทีมเขียนคอปปี้การประชุมทั้งหมดเป็นการประชุมแบบปิดเงียบ ห้ามผู้ใดเข้าหรือออกจนกว่าการประชุมจะได้ข้อสรุป ไอเดียรายงานยอดขายตัวเลขต่างๆ รวมไปถึงการ ซิก้านับไม่ถ้วนถูกยกขึ้นมาใช้ในการประชุม 3 ชั่วโมงที่สุดจะเข้มข้น ต้นเหตุที่ทำให้เกิดการประชุมสุด ตึงเครียดนี้ เกิดจากการที่โมนาดฮัชคอมพานีมีหน้าร้านอยู่2ร้าน ในเมืองขนาดใหญ่ทางตอนใต้ของประเทศ ร้านหนึ่งทำกำไรได้ดี ในขณะที่อีกร้านหนึ่งแทบไม่มียอดขาย แล้วก็เพราะพวกเขาไม่อยากที่จะทิ้งร้านใดร้านหนึ่งไป เพราะเมืองนั้นมีขนาดใหญ่ พอที่จะเปิดหน้าร้านได้ถึง2ร้าน แต่ก็ยอมรับผลประกอบการที่ขาดทุนไม่ได้เหมือนกัน และตอนนี้พวกเขาก็หมดเงินจำนวนมากไปกับแคมเปญจุบโฆษณาพิเศษ ซึ่งแคมเปญนี้ช่วยให้ร้านที่ขายดีขายดียิ่งขึ้น แต่ไม่ได้ช่วยให้อีกร้านหนึ่งขายได้ดีเช่น แต่ก่อนนะคะ ไม่ได้ขายดีอย่างแต่ก่อนยังคงขาดทุนเหมือนเดิม เมื่อเห็นดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงและต้องลงมือให้เร็วที่สุด การประชุมล่วงไปจนถึงเวลาอาหารเที่ยง แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แผนทุกอย่างที่ฝั่งคุณออสวันเสนอขึ้นในห้องประชุม ได้ถูกลองใช้หมดแล้ว เอาล่ะ ท่านสุภาพบุรุษ คุณออสวันพูดขึ้น เราหารือกันมา3 ชั่วโมงแล้ว ถึงเรื่องที่ควรทำ แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเรากำลังจับประเด็นผิด งานของพวกเราไม่ใช่หาทางทำแคมเปญใหม่ๆ แต่งานของพวกเราคือ หาให้เจอว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไรต่างหาก ขอเวลาฝั่งผมสัก2 สัปดาห์เพื่อค้นหาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาได้ไหมครับ หลังจากนั้นเราค่อยนัดวันประชุมกัน ถึงตรงนี้ทุกคนต่างอ่อนล้าจากการประชุม แน่นอนทุกคนเห็นด้วยกับข้อเสนอของคุณออสวัน หลังจากที่ฝั่งลูกค้ากลับไปหมดแล้ว เจ้านายมีแผนอะไรในใจครับ หัวหน้าทีมคอปปี้ถามขึ้น คุณออสวันมองไปที่ลูกน้องคนสนิทด้วยสีหน้าจริงจัง ฮาวแลนด์ ฉันจะเดิมพันกับอะไรบางอย่าง เคสนี้ถ้ามีเวลาฉันจะเดินทางไปสืบหาต้นตอของปัญหาด้วยตนเอง แต่ฉันไปไม่ได้ และทางลูกค้าก็ห้ามรู้ด้วยว่าฉันไปไม่ได้ สิ่งที่เราจะทำคือ ส่งไอ้หนุ่มของเราไปแทนเพื่อสืบหาสาเหตุ ฉันอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะได้เรื่องอะไรกลับมารายงานเรา เจ้านายคงไม่ได้หมายความว่า หมายความอย่างนั้นแหละฮาวแลนด์ เราจะส่งอดัมไป ฉันได้กลิ่นอะไรน่าสงสัยจากเคสนี้ สิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดมันก็เกิด ฉันมั่นใจว่าปัญหาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ยอดขาย หรือพนักงาน หรืออะไรที่เราคุยกันในวันนี้เลย และไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นอะไร ฉันกล้าประนันได้ว่าเจ้าอดัมจะหาทางเจอจนได้ ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน น่าจะเป็นชื่อกลางของหมอนั่น ฉันอาจจะคิดผิดนะ แต่ยังไงฉันก็จะลองดู หลังพักเที่ยง คุณออสวันส่งคนไปตามอดัมให้มาหาบนห้องทำงาน อดัม โมนาชฮัทคอมพานีว่าที่ลูกค้าของเรามีหน้าร้านอยู่2ร้านทางตอนใต้ ร้านหนึ่งขายดีเป็นเทน้ำเทท่า อีกร้านหนึ่งขาดทุนย่อยยับ ฉันอยากให้เธอตีตั๋วรถลงไปที่เมืองนั้น และดูให้หน่อยว่าร้านไหนเป็นร้านที่ขาดทุน แต่ฟังดีๆนะ เธอห้ามถามใครเป็นอันขาด เพราะเราไม่อยากให้ลูกค้ารู้ตัว และเมื่อเจอร้านที่ขาดทุนแล้ว ฉันอยากให้เธอหาเหตุผลว่าทำไมถึงขาดทุน ตอนนี้ฉันอยากให้เธอไปเบิกเงินสำรองจ่ายที่ฝ่ายการเงิน และออกเดินทางตอนเช้าตรู่วันรุ่งพรุ่งนี้เลย แล้วค่อยกลับมาตอนที่เธอค่อนข้างมั่นใจว่าเจอต้นตอที่แท้จริงของปัญหาแล้วล่ะ อดัมพยักหน้ารับมอบหมายภารกิจแต่โดยดี เช้าตรู่ของวันต่อมา อดัมตีตั๋วรถรอบเช้าสุดไปเมืองทางใต้ทันที สิ่งแรกที่เขาทำก็คือเช็คอินเข้าโรงแรม และเอาสัมภาระวางไว้ในห้อง จากนั้นก็เปิดสมุดหน้าเหลืองหาที่อยู่ของหน้าร้านทั้งสองของเมอร์นาร์ด ฮัช คอมพานี 20 นาทีต่อมา เขาก็เดินมาถึงร้านแรกที่ตั้งอยู่ตรงหัวมุมของถนนใหญ่สองเส้น ร้านนี้มีประตูทางเข้าที่สะดุดตา และกระจกโชว์สินค้าหันหน้าเข้าหาถนนทั้งสองฝั่ง อีกร้านหนึ่ง อดัมเดินมาเจอในอีก 45 นาทีต่อมา ร้านที่สองตั้งอยู่บนหัวมุมของถนนคนเดินเส้นหลักของเมืองนี้ มันเป็นร้านที่ตั้งอยู่ในทำเลที่ดีมากๆ แต่สิ่งที่ทำให้อดัมประหลาดใจคือ เขาเห็นป้ายของร้านแต่ไกล แต่ตัวเขาเองกลับเดินผ่านร้านนี้ไปโดยไม่รู้ตัวถึง3รอบ กว่าจะหาประตูทางเข้าร้านเจอ ด้วยความสงสัย อดัมเดินข้ามถนนไปยืนอยู่ที่หัวมุมของอีกฝั่ง และมองย้อนกลับมาที่ร้าน สิ่งที่อดัมเห็นคือ ด้านหน้าของร้านฝั่งถนนคนเดิน มีพื้นที่แคบมากๆ ในขณะที่บริเวณกระจกโชว์สินค้าด้านข้างที่ติดกับถนนอีกฝั่ง มีขนาดใหญ่โตมาก เขายืนคิดนิ่งๆตรงหัวมุมของอีกฝั่ง แวบแรกที่เข้ามาในหัวของเขาคือ เขารู้สึกว่าร้านนี้หายากเกินไป ต่อให้ทำการตลาดเยอะแค่ไหน ซึ่งอันที่จริงลูกค้าก็โปรโมทเยอะอยู่แล้ว ร้านที่จะได้รับประโยชน์ไปเต็มๆคืออีกร้านหนึ่งที่ถึงแม้จะไม่ได้อยู่บนถนนการค้าเส้นสำคัญ แต่ก็เข้าถึงได้ง่าย มาถึงตรงนี้อดัมมั่นใจมากๆแล้วว่า ร้านนี้แหละคือร้านที่ขาดทุน ถึงจะมั่นใจว่าเป็นร้านนี้แน่นอนที่ขาดทุน แต่อดัมก็ต้องการที่จะหาเหตุผลสนับสนุนมากกว่านี้ อดัมจึงตัดสินใจยืนปักหลักดูสิ่งที่เกิดขึ้นตรงทางแยกหัวมุมถนนนั้น เขาสังเกตพฤติกรรมของผู้คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมา จริงอยู่ที่ถนนสายนี้เป็นถนนคนเดิน และร้านนี้ตั้งอยู่ตรงหัวมุมเลย เรียกได้ว่าเป็นร้านแรกของถนนที่เด่นมากๆเมื่อมองจากไกลๆ แต่อดัมสังเกตว่าคนส่วนใหญ่เมื่อเดินมาถึงจุดที่เขายืนอยู่ตรงทางแยกนี้ ส่วนหนึ่งจะเลี้ยวเข้าถนนคนเดินไปเลยโดยไม่ข้ามถนน อีกส่วนหนึ่งที่รอข้ามถนนอยู่จะเดินเลยผ่านไปถนนอีกเส้นหนึ่ง นั่นแปลว่าในขณะที่รอข้ามถนน แทนที่จะมองไปที่ร้าน คนจะโฟกัสมองแต่สัญญาณจราจรจากตำรวจ เพื่อรอจังหวะข้ามถนน พอคนเหล่านี้เดินมาถึงฝั่งหน้าร้าน สิ่งที่พวกเขาเจอกลับไม่ใช่หน้าร้านอย่างที่ควรจะเป็น แต่พวกเขาจะเจอฝูงชนที่กำลังเดินออกจากถนนคนเดิน ที่ทำให้ทางเข้าที่แคบอยู่แล้ว หายากขึ้นไปอีก การฝ่าฝูงชนเพื่อเข้าไปที่ร้านเป็นอะไรที่ยุ่งยากจนเกินไป ทำให้กลุ่มคนที่ข้ามถนนต้องตัดสินใจว่าจะเดินเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าถนนคนเดิน หรือเลี้ยวขวาเพื่อไปถนนอีกเส้นหนึ่ง ทีนี้ถ้าเลือกเลี้ยวขวามาทางถนนอีกเส้น ฝั่งที่มีกระจกโชว์สินค้า แทนที่เขาจะได้เห็นสินค้าชัดๆ ทันทีที่เขาเดินผ่านหัวมุมถนน เขาจะหันหลังให้กระจกโชว์ทันที กลายเป็นเห็นแต่ฝูงชน ถนน และร้านฝั่งตรงข้าม ในขณะที่คนที่เดินมาจากถนนอีกเส้นหนึ่ง ฝั่งกระจกโชว์สินค้า ก็ไม่มีโอกาสเห็นสินค้าชัดๆ เพราะเส้นทางสัญจรบังคับให้เดินฝั่งซ้าย ทำให้มีฝูงชนที่เดินสวนกันเป็นอุปสรรคในการมองเห็นสินค้าที่โชว์ในตู้กระจก อดัมยืนสังเกตสถานการณ์อยู่พักใหญ่ๆ จากนั้นเขาตัดสินใจเริ่มนับจำนวนคน โดยจับเวลา 5 นาที อดัมค้นพบว่าจากจุดที่เขายืนอยู่ คนที่เดินข้ามไปฝั่งร้านลูกค้ามีเยอะกว่าคนที่เดินสวนมาถึง 50% จากนั้นเขานับคนที่เดินอยู่ฝั่งร้านของลูกค้าต่อ และพบว่าคนที่เดินมาฝั่งกระจกโชว์สินค้า มีจำนวนน้อยกว่าคนที่เดินออกจากถนนคนเดินถึง 50% นั่นแปลว่า ร้านค้าร้านนี้ยอมจ่ายแพงกว่าร้านอื่นบนถนนคนเดินถึง2เท่า เพราะเข้าใจไปเองว่าร้านเขาจะเด่นเป็นเป้าสายตาของทุกคนที่เดินเข้าออกถนนคนเดิน แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้น คืนนั้นหลังจากกลับเข้าโรงแรมที่พัก อดัมใช้ความคิดต่ออีกพักใหญ่ เขาหยิบกระดาษขึ้นมาวาดแผนที่ วาดเส้นทาง และพยายามจำลองสถานการณ์ต่างๆ ทฤษฎีของเขามาถึงตรงนี้ เป็นทฤษฎีที่ค่อนข้างมีน้ำหนัก ไม่ใช่เป็นแค่การคาดเดาแบบสุ่มๆ อดัมมั่นใจมากๆว่าเขามาถูกทางแล้ว วันต่อมา เขากลับไปยืนที่เดิม เพื่อยืนยันสมมติฐานบางอย่าง พร้อมกับเข้าไปคุยกับสำนักงานที่ดูแลเรื่องการปล่อยเช่าอสังหาริมทรัพย์บนถนนคนเดิน เพื่อสอบถามถึงค่าเช่า เท่านั้นไม่พอ เขาทำทีเข้าไปซื้อของในร้านของลูกค้า และชวนผู้จัดการร้านคุย เพื่อประเมินยอดขาย เมื่อได้ข้อมูลทุกอย่างที่ต้องการแล้ว อดัมก็รีบนั่งรถไฟกลับนิวยอร์กทันที หลายเดือนผ่านไป ทันทีที่สัญญาเช่าหมดอายุ ร้านของลูกค้าก็ย้ายออกทันที อดัมไขปริศนาที่ไม่มีใครไขได้อีกครั้ง ปริศนาข้อนี้คือ เป็นปริศนาที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อนเลย ขอแค่รู้ว่าต้องมองตรงไหน แม้แต่คนไม่มีประสบการณ์ทางการตลาดยังแก้ปัญหาได้ มีบันทึกเอาไว้ว่า หลังจากจบเคสนี้ได้ไม่นาน คุณออสวันแอบพูดกับฮาวแลนด์หัวหน้าทีมเขียนก๊อปปี้ว่า ที่ผมกล้าเดิมพันด้วยการส่งอดัมไปสืบเคสนั้น มีเพียงเหตุผลเดียวนั่นก็คือ คุณสมบัติในการมองทุกอย่างแบบไม่ซับซ้อนของเขา เขาไม่ยอมให้อะไรมาทำให้ไขว้เขวออกจากความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเลย เขาก็แค่เผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆอย่างหนักแน่น จากนั้นก็วิเคราะห์ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งเหตุ ทั้งผล ทั้งทางออก และทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของเขาที่สิ่งที่เขาทำ นั่นก็เป็นเพียงเหตุผลง่ายๆที่ว่าทำไมผมจึงเชื่อมั่นในคุณอดัม เพราะเขามองอะไรที่ไม่ซับซ้อน เขามองอะไรแบบง่ายๆ ไม่มีอะไรที่มันยุ่งยาก เป็นเพียงเส้นผมบังภูเขาเท่านั้น นั่นก็เป็นแง่คิดของหนังสือจากอดัม The Story of a Successful Businessman ซึ่งแปลโดยคุณธีรพรจิรัตนัยโรจน์นะคะสำหรับเรื่องของการปลดล็อกชีวิตสำหรับคนบางคนที่ทำธุรกิจหรือการงานอะไรก็แล้วแต่ที่มีปัญหาประสบปัญหาขึ้นมา แต่บางทีไม่สามารถแก้ไขได้ เพราะคิดว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นมันยุ่งยากจนเกินไป หรือใช้ความยากหรือต้องใช้เหตุผล หรือต้องใช้ประสบการณ์มากกว่า แต่คุณลืมนึกไปว่าอะไรที่มันไม่ยุ่งยากอะไรที่มันไม่ซับซ้อน บางทีมันก็สามารถแก้ปัญหาให้ได้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลย เพราะคุณ มีเส้นผมบังภูเขานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนและก็ทุก FC และก็ผู้ติดตามใหม่ๆที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ